กลางทะเลทรายกีซ่า ยอดหินรูปสามเหลี่ยมมหึมา สูงตระหง่านเหนือผืนทราย คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าพีระมิดแห่งอียิปต์ สิ่งก่อสร้างที่มีอายุมากกว่า สี่พันห้าร้อย ปี และยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก แต่ละก้อนหินมีน้ำหนักหลายตัน เรียงซ้อนกันอย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับถูกวางด้วยมือของยักษ์ ไม่มีเอกสารใดบันทึกวิธีการสร้าง ไม่มีคำตอบแน่ชัดว่าพวกเขาทำได้อย่างไร ทั้งในยุคที่ยังไม่มีเครื่องจักร หรือเทคโนโลยีใด ๆ นักโบราณคดีบางคน เชื่อว่าพีระมิดถูกสร้างด้วยแรงคนและความศรัทธา แต่ทฤษฎีอีกสายหนึ่ง กลับชี้ให้เห็นว่า การเรียงตัวของพีระมิดทั้งสามสอดคล้องกับเข็มขัดของกลุ่มดาวในพรานอย่างแม่นยำ ราวกับผู้สร้างตั้งใจให้มันสื่อสารกับท้องฟ้า บางคนจึงเชื่อว่าพีระมิดอาจเป็นจุดเชื่อมต่อ ระหว่างโลกกับดวงดาว หรือสถานีแห่งการเดินทางของวิญญาณตามความเชื่อโบราณ เมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์ วิญญาณจะเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ ผ่านยอดพีระมิดที่ชี้ตรงไปยังดวงดาว แม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี พีระมิดก็ยังยืนอยู่กลางทะเลทรายอย่างท้าทาย และทุกคืนที่แสงดาวตกกระทบยอดหินสีทองนั้น ผู้คนยังคงเงยหน้ามองพร้อมคำถามเดิม ว่าใครกันแน่ที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา